ตามข่าวนี้กันก่อนนะครับมณฑลทหารบกที่ 37 ครับก็ได้มีการจัดพิธีปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 ครับส่งทหารใหม่กลับไปเยี่ยมบ้านครับ พลตรี สัชชาการคุณยศยิ่งนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกทหารใหม่และวันพร้อมญาติทหารใหม่จำนวน 286 นาย รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 1 ท่ามกลางบรรดาญาติทหารใหม่ที่มารอรับทหารใหม่กลับบ้านกันอย่างเนืองแน่นนะครับและซาบซึ้งในความเปลี่ยนแปลงของทหารใหม่ภายหลังเข้ารับการฝึกระเบียบวินัยทางทหารทั้งนี้ญาติทหารใหม่บางคนเก็บความปลาบปลื้มไว้ไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาด้วยความ ปลื้มปิตินะครับปลื้มใจนะครับ
ค่ะทางด้านของผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ะจึงได้ฝากให้ผู้ปกครองทหารใหม่นะคะได้ดูแลทหารใหม่ให้ดีค่ะเนื่องจากว่าทหารใหม่เนี่ยอยู่ภายนอกกรมกองอาจสร้างความเสื่อมเสียขึ้นได้โดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดอย่าปล่อยให้ทหารใหม่เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นอันขาดหากถูกจับได้นะคะทหารใหม่จะถูกลงโทษในสถานหนักจึงขอความร่วมมือกับญาติทหารใหม่ให้ช่วยกันกำกับดูแลทหารใหม่อย่างเป็นพิเศษด้วยค่ะก็ต้องฝากไปถึงผู้ปกครองนะคะของพี่ๆทหารที่เพิ่งฝึกออกมาใหม่ๆค่ะได้มีการดูแลกันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดกันด้วยนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับ